Oh my god สวัสดีครับ วันนี้ครับผมจะมาแนะนำโปรแกรมฝึกยิงหลบแฟลชชิงใน Valorant นะครับ เป็นโปรแกรม Aim Training ตัวหนึ่งนะครับ ฟรีในโปรแกรม App Steam นะครับ สามารถโหลดมาเล่นได้ ก็คือจะมีประมาณอยู่ 2 โหมดนะครับ ให้เราเลือกเป็นโหมดเพจ Casual นะครับ ก็คือแบบไม่มีจับเวลา ก็คือจะไหลไปเรื่อยๆนะครับ ขั้นแรกนะครับโหลดขึ้นมาให้เลือกเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับ ดังนั้นเราก็จะเห็นก็คือมี Practice Mode กับ Training Time Trial นะครับ ก็จะมีตัวปรับให้เลือกเยอะเลยครับ ว่าตั้งแต่ว่าเราจะเลือกให้แฟลชตัวไหนมาบ้าง Sensitive Mouse Crosshair สไตล์ไหน แล้วก็ Time Travel ก็คือให้แฟลชถี่ขนาดไหน หรือว่ามันจะสุ่มขึ้นมานะครับ ก็คือ 3-5 วิหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย ก็จะมีตัวลูกบอลให้ตั้งค่าว่าบอลเล็กบอลใหญ่อะไรแบบนี้นะครับ โดยส่วนตัวก็ถือว่าเป็นโปรแกรมที่สามารถช่วยพัฒนาได้ระดับหนึ่งนะครับ ถ้าหากเราอยากเจาะจงเฉพาะทักษะในการหลบแฟลชของเราสำหรับใครที่ยังไม่คล่องนะครับ ก็เป็นประมาณนี้ครับ อย่าลืมไปโหลดเล่นกันนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตาม Twitch TV ใส่น้อยลอยตุ๊กป๋องด้วย ขอบคุณครับ บ๊ายบาย